สวัสดีครับ พบกับผม SkyBeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปืนสไนเปอร์ไรเฟิลขนาดกระทัดรัดจากแดนหมีขาว ที่มีความโดดเด่นมากๆ อีกหนึ่งกระบอก นั่นก็คือ VSS Vintorez สุดยอดปืนสไนเปอร์ไรเฟิลระยะกลาง แห่งรัสเซีย ครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ครับช่องเรามีประวัติปืนมากมาย ให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ ประเทศรัสเซียเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพอันดับ2ของโลก ประเทศนี้เป็นอีกประเทศที่มียุทโธปกรณ์ทันสมัยมากมาย แถมอาวุธแต่ละอย่างก็สมฉายาจริงๆ โหดสัสรัสเซีย ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปืนสไนเปอร์ไรเฟิลอีกหนึ่งกระบอก ที่มีการประจำการกันในหน่วยสายลับ KGB และหน่วยรบพิเศษสเปซนาร์มานานถึง 34 ปี ซึ่งในการประจำการมันจะประจำการควบคู่กับเจ้า AS-VAL และในปัจจุบันก็ยังมีการประจำการกันอยู่นะครับ นั่นก็คือ VSS Vintorez มันเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลเก็บเสียงที่กำเนิดขึ้นมาจากสหภาพโซเวียต จุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือประกับของมันที่เป็นแบบเก็บเสียง Integrated Suppressor มาจากโรงงาน มันเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่มีสายการผลิตคู่ขนานกับเจ้า AS-VAL ที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากทางโซเวียตออกแบบและพัฒนามันขึ้นมา เพื่อมาประจำการแทนปืนหลายกระบอกในปฏิบัติการลับของโซเวียตนั่นก็คือ AKS 74U และ BS-1 ที่เริ่มล้าสมัย และทับลายกับปืนไรเฟิลจู่โจมหลักของพวกเขา โดยในการพัฒนาเจ้า VSS Vintorez นั้นได้เริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช 1983 โดยทางทีมผู้พัฒนาได้นำตัวต้นแบบการพัฒนาโปรเจกต์ RG 036 ของทางโซเวียตที่พัฒนาแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช 1981 มาใช้งาน ซึ่งหลังจากที่โปรเจกต์ VSS Vintorez พัฒนาไปได้ 2 ปี ทางผู้พัฒนาก็ผุดโปรเจกต์ AS-VAL มาควบคู่กัน โดยส่วนประกอบของเจ้า AS-VAL กว่าเกือบ 70% ก็เป็นส่วนประกอบมาจากเจ้า VSS Vintorez นี่แหละครับ มันจึงทำให้ชิ้นส่วนของปืน 2 รุ่นนี้สามารถใช้แทนกันได้เกือบทุกชิ้น โดยทีมผู้พัฒนานั่นก็คือ TSNII Tochmash บริษัทที่พัฒนาอาวุธปืน 2 รุ่นนี้โดยเฉพาะ และในปีคริสตศักราช 1987 เราก็ได้เห็นเจ้า VSS Vintorez และเจ้า AS Val เข้ารับการประจำการกับกองทัพโซเวียต หน่วยรบพิเศษสเปซนาสและหน่วยสายลับ KGB ซึ่งต่อมามันก็ได้ขึ้นสายพานการผลิตโดย Tula Arms Plant นั่นเอง เจ้า VSS Vintorez มันเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อการโจมตีข้าศึกที่ใส่ชุดเกราะโดยเฉพาะ และมันก็ได้รับความนิยมอย่างมากจากทางโซเวียต มันจะมีน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัม ขนาดกระทัดรัด ซุ่มโจมตีได้ดี ทนทานตามสไตล์โซเวียต และมันก็เป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่มีบทบาทอย่างมากในการซุ่มโจมตีระยะกลาง กล้องเล็งที่มาคู่ตัวกับมันก็คือ scope PSO 1 อัตราการขยาย 4x เหมาะกับการยิงในระยะกลาง แถมสามารถเปลี่ยนไปใช้ scope อื่น และมันก็สามารถถอด scope ไปเล็งแบบศูนย์หยาบได้ ประกอบกับมันเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลแบบ Designated Marksman Rifle มันจึงสามารถยิงซ่อมกรณีที่ยิงพลาดเป้าได้อย่างรวดเร็ว บวกกับมันเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่ออกแบบขึ้นมาให้สามารถยิงได้เงียบเป็นพิเศษ มันจึงจัดเป็นปืนที่อันตรายมากๆอีกหนึ่งกระบอกเลยทีเดียว ผมขออธิบายขยายความเกี่ยวกับปืนสไนเปอร์ไรเฟิลรูปแบบ Designated Marksman Rifle สักนิดนะครับ ปืนไรเฟิลรูปแบบ Designated Marksman Rifle หรือ DMR เป็นคำที่ทางยุโรปใช้เรียกปืนไรเฟิลความแม่นยำสูงที่มีโหมดการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ หรือยิงทีละนัดเป็นหลัก ซึ่งปืนรูปแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีลำกล้องยาว เพื่อให้มีระยะยิงหวังผลที่ไกล แต่ก็ยกเว้นเจ้า VSS Vintorez ที่มีลำกล้องยาวเท่า AS Val ก็คือ 200 มิลลิเมตรหรือ 7.9 นิ้ว ซึ่งลำกล้องของ 2 รุ่นนี้ก็ยังสามารถใช้แทนกันได้ และเจ้า VSS Vintorez พวกเขาออกแบบมันขึ้นมา เพื่อมาใช้งานในการยิงระยะกลางโดยเฉพาะนั่นเอง ปืนไรเฟิลรูปแบบนี้จะติดตั้ง scope ด้านบน เหมือนกับปืนสไนเปอร์ไรเฟิลแบบ bolt action โดยปืนรูปแบบ DMR นี้ออกแบบขึ้นมาเพื่อปิดช่องโหว่ของปืนสไนเปอร์ไรเฟิลแบบ bolt action หรือปืนที่ชักยิงทีละนัดทำให้สามารถยิงซ่อมได้ง่าย ไม่ต้องละสายตาจากข้าศึก ซึ่งปืนไรเฟิลรูปแบบ Designated Marksman Rifle นี้ เราจะเห็นบ้างในเกม หรือนิตยสารอาวุธ และเราจะคุ้นชินกับคำว่า DMR มากกว่า ปืนไรเฟิลรูปแบบ DMR คือปืนไรเฟิลรูปแบบกึ่งอัตโนมัติที่ได้รับความนิยมในเหล่าพลซุ่มยิงสมัยใหม่ เนื่องจากว่ามันมีความคล่องตัวที่มากกว่า มีความแม่นยำที่สูง ไม่ต้องขึ้นไกใหม่ เหมือนกับปืนสไนเปอร์ไรเฟิลแบบ bolt action ปืนไรเฟิลแบบ DMR นี้ มันจึงจัดเป็นปืนไรเฟิลที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์การทำสงครามเลยก็ว่าได้นะครับ มันจะมีอัตราการลั่นกระสุนมากกว่าปืนสไนเปอร์ไรเฟิลแบบ bolt action มากพอตัวเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าระยะยิงหวังผลจะน้อยกว่าอยู่เนืองๆก็ตาม และความแตกต่างหลักๆ อีกหนึ่งประการก็คือความจุของแมกกาซีนนั่นเอง ปืนไรเฟิลแบบ DMR นั้นสามารถบรรจุกระสุนใส่แมกกาซีนได้มากถึง 10 นัด 20 นัด และบางกระบอกสามารถบรรจุกระสุนได้ 30 นัดเลยทีเดียว ซึ่งมีผลแน่นอนเมื่อต้องการยิงกดดันข้าศึก ยิงกดหัวข้าศึก รอทีมจู่โจมเข้าชาร์จ มันทำให้ทีมมีประสิทธิภาพขึ้นแน่นอน โดยทางผู้ออกแบบที่ออกแบบระบบปืนไรเฟิล DMR นั้น พวกเขาออกแบบมันขึ้นมา เพื่อทหารราบหรือทหารลาดตระเวนที่เสี่ยงต่อการยิงปะทะในการต่อสู้ระยะกลาง และสามารถยิงระยะไกลได้บ้าง แต่ระยะการยิงนั้นจะเป็นรองปืนสไนเปอร์ไรเฟิลรูปแบบ bolt action อยู่เนืองๆ เจ้า VSS Vintorez มันเป็นปืนที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และหน่วยรักษาความปลอดภัยจากประเทศรัสเซียแล้ว ว่ามันเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่มีประสิทธิภาพอย่างมากในการรบกันในพื้นที่ในเมือง จุดที่มีที่ซุ่มโจมตีมาก มุมอับเยอะ เพราะมันมีความแม่นยำในระยะกลางที่สูง การซุ่มโจมตีมีความเงียบเป็นอย่างมาก ประกอบกับมันมีน้ำหนักและขนาดที่เหมาะสม ความคล่องตัวในการต่อสู้จึงสูงตามมา แถมเมื่อจำเป็นต้องต่อสู้ระยะประชิด มันก็สามารถทำได้ เพราะเจ้า VSS Vintorez มันมีโหมดการยิงแบบ Fully Automatic หรือยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบแถมมาด้วย อัตราการลั่นกระสุนก็รัวถึง 900 นัดต่อนาที มันจึงสามารถต่อสู้ระยะประชิดได้บ้าง หากจำเป็น ถึงแม้ว่าจะมี scope เกะกะบ้างก็ตาม แต่เมื่อมีข้อดี มันก็ต้องตามมาด้วยข้อด้อยเช่นกัน ก็คือมันดันเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่มีระยะยิงหวังผลที่น้อยซะอย่างนั้น โดยมันจะมีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ 400 เมตรลงมา กระสุนที่รองรับก็เป็นกระสุนขนาด 9x39 มิลลิเมตร พลังทำลายล้างจากกระสุนทำได้น้อยกว่า ซึ่งหากเทียบกับปืนสไนเปอร์ไรเฟิลกระบอกอื่นๆ มันแทบจะเทียบกันไม่ได้เลย มันจึงจัดเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่มีบทบาทไปทางปืนไรเฟิลจู่โจมซะมากกว่า เจ้า VSS มันจึงเป็นเหมือนลูกผสมระหว่างปืนสไนเปอร์ไรเฟิลและปืนไรเฟิลจู่โจม จะเรียกว่าอยู่ระหว่างกลางก็ไม่ผิดนะครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระสุนขนาด 9x39 มิลลิเมตรสักนิดนะครับ กระสุนขนาด 9x39 มิลลิเมตรมันเป็นกระสุนที่พัฒนามาจากกระสุนขนาด 7.62x39 มิลลิเมตร กระสุนที่ใช้งานกับ AK-47 และ AKM และอีกมากมายจากโซเวียต ซึ่งการออกแบบเบื้องต้นนั้นได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1940 และพัฒนาแล้วเสร็จในช่วงทศวรรษที่ 1980 โดย TSNII Tochmash โดยตัวกระสุนนั้นออกแบบขึ้นมาเพื่อเป็นกระสุนเก็บเสียงโดยเฉพาะ เพื่อใช้งานกับปืนเก็บเสียงสำหรับหน่วยรบพิเศษต่างๆของรัสเซีย ที่จำเป็นต้องใช้กระสุนที่แรงและยิงได้ไกลกว่ากระสุนปืนพก โดยหัวกระสุนของกระสุนขนาด 9x39 มิลลิเมตรนั้น มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 276 เกรน หรือ 18 กรัม ซึ่งน้ำหนักของหัวกระสุนมันมากกว่าหัวกระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตรถึง 2 เท่า และด้วยน้ำหนักที่มาก มันจึงทำให้ความเร็วจากปากกระบอกปืนลดลงอย่างมาก จนทำให้ไม่เกิด sonic boom Sonic boom ก็คือเสียงที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคลื่นกระแทก หรือ shock wave เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดเสียง เคลื่อนที่ในอากาศด้วยความเร็วที่มากกว่าความเร็วเสียง sonic boom ทำให้เกิดพลังงานเสียงปริมาณสูง เสียงคล้ายระเบิด ซึ่งพบเจอได้จากเสียงของกระสุนปืนนี่แหละครับ ที่วิ่งในอากาศด้วยความเร็วสูง มันจะมีเสียงลั่นออกมานั่นแหละครับ นอกเรื่องกันมาพอสมควรแล้ว เรามาต่อกันที่ VSS โดยชื่อของเจ้า VSS Vintorez นั้นคำว่า VSS มันเป็นตัวย่อมาจากภาษารัสเซียว่า
Винтовка снайперская специальная.
มันจะแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Special Sniper Rifle หรือปืนสไนเปอร์ไรเฟิลแบบพิเศษ และชื่อตามหลังว่า Vintorez มันก็เป็นภาษารัสเซีย แปลว่า Thread Cutter หรือเครื่องตัดใย เจ้า VSS Vintorez มันจะมีน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าน้อยมาก หากเทียบกับปืนสไนเปอร์ไรเฟิลทั่วทุกมุมโลก ความยาวโดยรวมของเจ้า VSS Vintorez มันจะมีความยาวโดยรวม 894 มิลลิเมตร หรือ 35.2 นิ้ว ลำกล้องของมันจะมีความยาวอยู่ที่ 200 มิลลิเมตร หรือ 7.9 นิ้ว ลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 9x39 มิลลิเมตร ระบบการทำงาน Gas Operated Rotating Bolt Long Stroke Piston อัตราการลั่นกระสุน 900 นัดต่อนาที ความเร็วจากปากกระบอกปืน 292 เมตรต่อวินาที หรือ 958 ฟุตต่อวินาที แมกกาซีนมี 3 ขนาดหลักๆก็คือ แมกกาซีนแบบ 10 นัด 20 นัด และ 30 นัด และตัวแมกกาซีนนี้มันก็สามารถใช้ร่วมกับ AS-VAL ได้อีกด้วยนะครับ โดยในการออกแบบระบบการทำงานของเจ้า VSS Vintorez มันจะมีระบบปฏิบัติการแบบ Gas Operated Rotating Bolt Long Stroke Piston ระบบการทำงานนี้จะเป็นระบบที่เราพบเห็นกันได้ ในปืนจากทางโซเวียตมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ AK-47 โดยเมื่อเหนี่ยวไกปืน ลูกเลื่อน จะไปกระทบกับเข็มแทงชนวน ตอกแก๊ปจุดระเบิดดินปืนด้านในกระสุน ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้เกิดแรงดันแก๊ส เมื่อกระสุนผ่านแก๊สบล็อก แรงดันแก๊สบางส่วนจะไหลย้อนกลับผ่านแก๊สบล็อกนี้ และไหลผ่านท่อ gas tube ไปดันห้องลูกเลื่อนให้ถอยหลัง กระบวนการนี้ปลอกกระสุนจะถูกคัดออก จากนั้นสปริงจะทำการผลักลูกเลื่อนไปข้างหน้า โหลดกระสุนนัดต่อไปเข้ารังเพลิง และทำการยิงซ้ำด้วยระบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ากระสุนจะหมด เจ้า VSS Vintorez มันเป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลรองรับกระสุนขนาด 9x39 มิลลิเมตรที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อมันโดยเฉพาะคุณลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของเจ้า VSS ก็คือประกับเก็บเสียง Integrated Suppressor ที่มาคู่ตัวกับมันจากโรงงานนั้นมีความยาวเป็นพิเศษ ผลิตขึ้นมาจากโพลิเมอร์พานท้ายทำมาจากไม้ ซึ่งจะแตกต่างจากเจ้า AS Val ที่มีพานท้ายเป็นเหล็กแบบกลม สามารถพับได้ ซึ่งนอกจากพานท้ายแล้ว ส่วนประกอบอื่นๆ แทบจะเหมือนกันทั้งสิ้นนะครับ โหมดการยิงของเจ้า VSS นั้น มันก็เหมือนกับเจ้า AS Val ที่ผมได้กล่าวมาในคลิปที่แล้วนะครับ มันจะมี 3 โหมดหลักๆก็คือ 1. Safe Mode ตัวปืนจะไม่สามารถยิงได้ 2. Semi Automatic หรือการยิงทีละ 1 นัด และ 3 ก็คือโหมด Fully Automatic หรือยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ซึ่งคันปรับโหมดการยิง มันจะมีความคล้ายคลึงกับปืนไรเฟิลจู่โจมตระกูล AK แต่จุดแตกต่างจาก AK ก็คือ คันปรับโหมดการยิงของเจ้า VSS นั้น ด้านข้างตัวปืนจะมี 2 ตำแหน่งก็คือ Safe Mode และโหมด Semi Automatic และหากต้องการปรับเป็นโหมด Fully Automatic แล้วนั้น จะปรับด้านในโก่งไกปืนแทน ครับก่อนลากันไป ผมจะขอทิ้งสเปคปืนคร่าวๆไว้นะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ครับช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ
Yeah, yo, it all started on the block, hip hop trendsetters, the school of hard knocks in that attitude era. Yeah, I just wanted to be one of the best, holding the mic as I'm yelling out D Generation X.
We've come a pretty long way. There's so much I could say. It's never really gone away. I feel it in my bones. It's like a bright light through it all. I never let it go. My generation. Back in the days when we were just kids, we bought our first mic and guitar. Then checked the ribbons are still out there now. We started everything, so excited.
Your generation's out here wishing for good. My generation's on the front lines wishing they would give it a rest. Don't test, you'll be severed for good. Don't get ahead of me. You never survive in our neck of the woods.
I will remember it. I'll never forget.
You never survive in our neck of the woods.
We've come a pretty long way. There's so much I could say. It's never really gone away. I feel it in my bones. It's like a bright light through it all. I'll never let it go. My generation.
I remember everything until the end of my life. And when I look back into the past, it was what I see. Yeah. Hold up, just a sec. Know that I'm coming to flex. This that Midwest meal prep coming from one of the best. Watch me ingest insects, mumbling under their breath, get chin check, mid-set, crumbling under the stress. Told you I was an oddity, rocking without apology. We regain control. Ain't no stopping the prophecy. The D and ONLAP, mixing it up properly, bonding like Pierce Bronson, Daniel, and Sean Connery.
I will remember it. I'll never forget it. We've come a pretty long way. There's so much I could say. It's never really gone away.
My generation.
We've come a pretty long way. There's so much I could say. It's never really gone away.
'Cause I'm yelling out D-Generation X.
I feel it in my bones. It's like a bright light through it all. I never let it go.